นะครับ นี่หนูตับเรียบร้อยแล้วครับ นี่ตับมัน เอา เอาไปรวนแล้วครับ โอ้โคตรกินนั่นหรอ ตะเลือดกระทะ
ไม่หนูนิดเดียวดูกระทะดู แค่โคตรรวนติดกระทะก็มืดเลย
แต่ตรงนี้ถูกไม่หลาย ล้วนแล้วครับ
ผลไม้ส้มใส่หนูเนี่ย ไม่ได้ขั่วหนูใส่หนอไม้ส้ม
มันก็เหมือนกระทะมันแห้งแต่ว่า
มันมันส้มสองโลหนูตัวเดียว
เออเข้าท่าไอ้ต้นหินอ่อนเนี่ย
มันอยู่ตรงไหนวะตรงเนี้ย
นู่นกิ่งไม้ก็ต้นว่าน
อันนี้ทำปลาแบบ นี่ นั่งทำปลา ปลาวัด
นี่ป่าวัด
ไม่สามวันได้ปลาอิ่มน่ะ
เออ
งานวัด
งานว่าเที่ยวก็ไม่เที่ยว
อืม
บุญก็ไม่ได้ทำหรอก ไปนั่งโต๊ะป่า
<laughs> นกปลาวัด
ได้ปลาดุกมาหกตัวเจ็ดตัวนี่ ที่รอปลาบึกวัดไม่ได้จักมันกินเหี้ยอะไร
เกี่ยวเนาะ
เข้าไปงั้นแล้ววัดแต่ไม่ได้ทำบุญหรอกโต๊ะป่า
นะครับรวนมันซุกกับ เดี๋ยววันนี้ขั่วใส่หน่อไม้ส้มกัน มา
อ๋อ
หนูแห้งแล้วครับ
อ๋อ
ใส่พริกแกงไป บ้านนี้มีคนเฒ่ากับกินเผ็ดไม่ได้ ปากบาง หนาหนาครับแต่ว่าปากบาง โอ้ ขั่ว ผสมพริกแกงให้มันหอมหอม ตัดก่อนเนี่ยมันนี่ตอนใส่ผงชูรสนี่
ไม่ได้
ใส่ไปก่อน เป็นรสดีด่ะ เอา
ชิม
เนี่ยผู้ชมเองนะผู้ชม กำลังรอดูเชฟ ทำอาหาร ให้รับประทาน
ไม่เคยคนขายของอยู่ร้านนิ่งนิ่งนี่คือเคย
โอ้ยตั้งเตาก็อยู่ข้างบัวนะเว้ย
โอเมน
แล้วก็ถอยไปได้เอา สักหน่อยแล้วก็จะถามหา น้ำปลาเพิ่งใส่ครับเพราะว่าใส่น้ำมันส้มน่าจะเค็ม รสดีด้วย นี่น้ำมันส้ม ใส่ไปล้างแล้วครับ โอ้โหแห้งเป๊ะเลยเหรอ แห้งโพดไหมเนี่ย
อืมแล้ว
โอ้ ขั่วให้ไม่ส้มสุกอ่ะ ขั่วแห้งๆเลย มาโรยไม้ส้มสุกครับเดี๋ยวใส่กระเพรา
เจ้าน้อยตอนนั้นรวดเลย
เอาครับใส่ใบกะเพราครับ
เออถึงนี้อาเมียนดิ
มีพวกขี้เขมร
มันก็มองมา
นี่เขมิ้นนะมีลาวเถอะ
ตอนกำก็ยิงงู
ดอกมันครับดอกผักชี เพิ่มความหอม
เอาไหม
ก็
อืม
ล่างอย่าง
อือหือ
ล้างแล้วมือน่ะล้างพักไม่ล้างหรอกเพิ่งฉีดยาเมื่อกี้
หวานเจ้ยเนาะ
อืม
ใบกระเทียม เออนี่ของมันเลยใส่ใบกระเทียม
กระเทียมได้กระเทียมได้เดี๋ยวแป๊บนึง
เออใส่ใบกระเทียมนะครับพี่น้อง
กระเทียมก็มี
กำลังกำโลก
กระเทียมนี่ซื้อเข้ามาเลยนี่เขาทำกรรมไว้ ผมว่าพ่อจะขี้ขโมยเมื่อไหร่ได้ขี้เล่กัน
นี่ของมันเลยครับใส่ใบกระเทียมนี่ตัวหนูสูตรนี่
ของมันแค่ไหนของเอง
เออ
กูว่าอยู่มันไม่บอกของมัน อ่า
รับประกันไม่มีนะใช่ไหมผม
ใช่ ไม่มีกุย
แล้วลากมันใส่ไหม
ใส่ไหมล่ะ
เอ้า
มึงจะกินไหมล่ะใส่
มาดับข่าว
อืม รับเลย
มาห้องมาใกล้ เรียบร้อยครับ ขั่วหนูใส่หนอไม้ส้ม สูตรนี้ทีเด็ด เดี๋ยวผม เดี๋ยวไปกินครับ
แล้ว
เดี๋ยวมาคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนครับ
เดี๋ยวทางน้อยกี่ตัว